อยากไลฟ์สดแต่กลัวไม่มีคนดูทำแบบนี้ค่ะ สิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนนะ มันคือ mindset ของคุณ ให้คุณไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับมัน ไม่ต้องไปคาดหวังว่าคนดูจะต้องเยอะแค่ไหน ขอบคุณทุกจำนวนที่เข้ามาดู ถ้าคุณรู้สึกว่า โห วันนี้ไลฟ์มีคนดู6คนมันน้อยจังเลย ให้คุณลองจินตนาการตัวเลขนั้นอะออกมาเป็นคนเลย คุณพูด คุณนั่งพูดเนี่ย แล้วมีคนมานั่งฟังคุณอะ6คน คุณว่าเยอะไหมหมีว่าก็เยอะแล้วนะ ปกติการที่เราจะพูดอะไรเล่าอะไรให้ใครฟังเนี่ย คนฟังเนี่ยมีอยู่แค่คน2คนแค่นั้นแหละถูกไหม แต่วันนี้มีตั้ง6คน มีตั้ง10คน ที่เขาเสียสละเวลาของเขาเนี่ย มานั่งดูคุณฟังคุณน่ะ คุณควรที่จะขอบคุณคนจำนวนนั้น มันจะทำให้คุณมีกำลังใจมากขึ้นค่ะ แล้วอีกอย่างที่หมีอยากจะบอกนะ ก็คือว่าเวลาที่คุณเป็นมือใหม่อะค่ะ คนดูน้อยๆอะมันดีแล้ว เพราะว่าถ้าคุณทำผิดทำพลาดอะไรไป คุณอาจจะแบบโกโก้นิดนึงออกสื่อ คุณก็ไม่ต้องแบบไปกังวลว่าจะเฮ้ยคนเห็นเยอะทำไงดี การที่คุณยังไม่มีคนดูวันเนี้ย คุณก็สามารถฝึกได้เต็มที่ ยิ่งคุณทำบ่อยๆ คุณก็จะยิ่งเก่งขึ้น แล้วจำนวนคนดูที่เยอะๆเนี่ย ก็จะมาตอนที่คุณเก่งแล้ว แบบนี้ไม่ดีกว่าเหรอคะ?